มาออกแล้ว ขณะนี้ ธัญมนเป็นตัวนำ คุณอานนท์เป็นตัวที่สองอุ้ยเพชรโอโซนที่สาม ที่โค้งป้ายเก้า ธัญมนเป็นตัวนำ คุณอานนท์เป็นตัวที่สองเพชรโอโซนที่สาม อุ้ยเสี่ยวป้อที่สีป้ายแปดธัญมนเป็นตัวนำคุณอานนท์เป็นตัวที่สอง อุ้ยเสี่ยวป้อที่สาม ถัดไปเป็นเพชรโอโซนและดาวเลิศ ที่โค้งป้ายเจ็ดในขณะนี้ ธัญมนเป็นตัวนำ อุ้ยเสี่ยวป้อเป็นตัวที่สองที่ป้ายออกทางตรง อุ้ยเสี่ยวป้อเป็นตัวนำดาวเลิศเริ่มยาวทางนอกเป็นตัวที่สองแล้ว ขณะนี้อุ้ยเสี่ยวป้อเป็นตัวนำติดตามด้วย ดาวเลิศ ขณะนี้ อุ้ยเสี่ยวป้อเป็นตัวนำติดตามด้วยธัญมนดาวเลิศ และคุณอานนท์ มาออกแล้ว ขณะนี้ ธัญมนเป็นตัวนำ คุณอานนท์เป็นตัวที่สองอุ้ยเพชรโอโซนที่สาม ที่โค้งป้ายเก้า ธัญมนเป็นตัวนำ คุณอานนท์เป็นตัวที่สองเพชรโอโซนที่สาม อุ้ยเสี่ยวป้อที่สีป้ายแปดธัญมนเป็นตัวนำคุณอานนท์เป็นตัวที่สอง อุ้ยเสี่ยวป้อที่สาม ถัดไปเป็นเพชรโอโซนและดาวเลิศ ที่โค้งป้ายเจ็ดในขณะนี้ ธัญมนเป็นตัวนำ อุ้ยเสี่ยวป้อเป็นตัวที่สองที่ป้ายออกทางตรง อุ้ยเสี่ยวป้อเป็นตัวนำดาวเลิศเริ่มยาวทางนอกเป็นตัวที่สองแล้ว ขณะนี้อุ้ยเสี่ยวป้อเป็นตัวนำติดตามด้วย ดาวเลิศ ขณะนี้ อุ้ยเสี่ยวป้อเป็นตัวนำติดตามด้วยธัญมนดาวเลิศ และคุณอานนท์